ขาวอุบอวบ ครับ ครับเสียดายครับลึกๆพี่น้อง พูดละ อืม ครับสวัสดีครับพ่อน้องครับกราบสวัสดีเสาร์วันที่ยี่สิบแปดเมษายนครับบ่าวตัวอีสานบ้านเฮากับมารายงานโตอีกคือเก่าครับเช่นเก่าเช่นเดิมครับพี่น้องมาผู้เดียวเมื่อนี้ก็ดีครับหมูกับบ่มีเมื่อนี้ ครับ ผมบ่าวบ่ได้เข้าไปบ้านในดินครับ แวะมากก็ลวงเรื่องมาเลยครับเพราะว่ามาสวยเนี่ยมื่อนี้ ครับบ่ได้ไปหับสหายเมื่อวานเมื่อวานมีสหายไปนํครับเขียวกุดไปนํก็ครับพอมีหมู่ครับมื้อนี้มาผู้เดียวโอ้ยเป็นที่เงาๆครับพี่น้อง <laughs> ครับมาหาเบิ่งหน่อไม้ไฟคือเก่าครับพี่น้อง ครับเมื่อวานก็ถือว่าได้หลายเติบมื้อนี้จักสิเป็นจังไดครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นน้ำบ่าวครับว่าสิมันบ่มื้อนี้ครับไปตามไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ว่าที่มีหน่อใหญ่ๆ มีแหนงได้หลายพอพี่น้องเขาเบิ่งบ่ครับไปลุยเลย ครับมื้อนี้ก็มาอีกไม้หนึ่งครับพี่น้องก็บ่จักว่าที่มันคือ ครับคือคู่มือบ่ครับแต่ว่า ก็พอเห็นแล้วครับกอแรกแหกมันครับพี่น้อง อืมดอกละ กำแหนงจุ่มบมครับ อืม ครับนะ เอาที่ลึกๆเลยครับอ่อนๆที่ได้ครับพี่น้อง อืม ครับ ยังได้ครับ ครับพอเรื่อยๆครับพี่น้อง มีแต่งามๆครับ ครับ นะก็เลยก็ได้ครับ อ่าครับ หักบวนมือขนาดครับผมครับ ครับมาไม้นี่ก็ถือว่าไข่อยู่ครับพี่น้อง อืม ครับพี่นะ ครับผมพี่น้อง ปาดครับเตรียมกำจูรูครับพี่น้อง ปาดครับแต่ละแนว งามครับ ปาดครับพี่น้อง กันละ นี่นี่ครับแนว อ่าครับ ทั้งเทิงก็มีครับพี่น้องปาดครับแหนงพี่น้องปาด หักไปด้วยครับ นี่ก็มีครับพี่น้อง ครับเกิดดีครับ น้ำฝนเราเกิดดีดีครับพี่น้อง ละ นี่ครับข้างล่างก็มีครับพี่น้อง ไปละ อืม ครับเขาแต่ละกอพี่น้อง พูดละพาด ครับเป็นแต่แดงงามครับ ข้างบนนี่ครับพี่ครับพี่น้องครับละอืม อวบเลยครับ พูดละพี่น้อง เป็นตอนส่วนครับ มันนี่บนธรรมดาครับพี่น้องแต่ละกอละ มันมาเบาเอาเบาเอาครับละพุ่นละเหนียงมัน ป๊าดเบาทีเบิ่งครับพี่แม่นเบิดครับ พี่ละพี่น้อง ครับขึ้นไปถึงก็มีละ ป๊าด ขาแข็งครับ สุดยอดเลยครับกอนี่ ครับแหนงทันทีเขาก็บอกแหนงมาใหญ่ไปเลย ครับเอาแต่นี้ แหนงใหญ่ๆไปเลยครับพี่น้อง คุณละ ครับ กอนี่โอ้ยครับบ่หน่อยเด้อพี่น้อง พวกเป็นกอคุณละ ครับอีเหยื่อครับสูงๆ ให้เห็นนำกันเลยครับคุณละ พี่น้องเบิ่งน้ำบาวเลยป๊าดครับ นี่ละ ครับเนี่ยเนี่ย อุ้ยครับ หัวเพ่งพี่น้อง ป๊าดหักโผหักโผครับนี่แหละ นี่ก็มีครับคุณพี่น้อง ครับก็ใกล้ๆกัน ครับสงสัยบ่ได้ไปไกลเดี๋ยวนี้ <laughs> ครับถือว่าได้ ติดเขาแต่ละกอครับพี่น้องบ่ธรรมดา ถือว่าได้ คนบ่ค่อยเข้าที่เทียครับบ่ค่อยเข้า นี่ครับพี่ครับเห็นบ่นี่ อืม ขาวๆอวบครับแล้วละ ไปเบิ่งไกลๆกันดีละ บ่บ่ได้ไปไกลครับ ออมแอมอยู่นำมื้อนี้ ครับในกอนี่กันพี่น้อง ละ ปาดครับละหากผู้หากผู้ครับ ครับ บ่หน่อยนี่ครับ ครับสองสามกออยู่นี่ ครับ นี่ครับถือว่าใคร ที่บ่ได้ย่างลอกไก่ไปในคำมื้อนี้ เขาก็ได้กับบ่ผาดครับพุ่นละ มีแต่แดงอุลัวเลยแดงพอดีแกงครับ ครับโอนครับทาน ตามขนาดครับพี่น้องมาครับไป เลาะอีกครับ โอ้โอ้ โห ครับ อืม ว้ายมีแต่หนามครับ ว้ายหนามกันหลายครับ ครับทางไหนครับพี่ ครับ ยังอวบๆงามเลยครับ ครับพี่ครับ พี่น้อง เฮ้ยถ้วย นานครับงามๆครับแต่ละกอบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับผม ครับนี่อบอวบครับ อ่า ครับ อวบเพียงครับโอ้ละ แต่ละเน่งแต่ละโนหักโอ้อืมบ่ว่ากอหน่อยกอใหญ่ครับพี่น้องคุณ บ่ค่อยผาดครับคุณนะ เอาไปด้วย โอ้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  ใจอายที่ขาดครับคุณเนี่ย งามคังขนาด จนบ่อยากพอหน้าไผ อืมครับ แหงสวยๆครับอืม แล้วพี่น้อง ครับ เป็นน้ำตาพี่น้อง ใช่ครับแต่ละกอ หมดละ ในกอละ หลายแต่ความแหนงมันนานพี่น้อง มวนกอเมื่อนี้ว่ามีอีกแล้วครับพันเอาใหม่โก ป้าครับ ครับมวนแห้งครับ ก็มีครับ นี่ก็มีอยู่ในใน ครับนี่เลย ครับนี่ก็มีครับพี่น้องฟังพี่กะโหครับนี่เต้ แหนงงามๆครับ เขาขาหูอุกอัว ครับ ครับเสียดายครับลึกๆอ่าพี่น้อง พูดละ อืม ครับแต่ละกอพี่น้องเอ้ยครับ ท่านบ่เอิ่นว่าหมันจักสิเอิ่นมาหยังครับมื้อนี้ ครับถือว่าสุดยอดเลยครับเขากอได้บ่พลาดเด้ ถือว่าหมันแห้งครับ อืม พูดละ ครับ ไหนครับนี่ พี่น้อง ฟังครับพี่ครับ ไหนพี่ปาด แล้วมันได้นี่ ครับแล้วพี่ ปาดพี่น้องล่ะ แดดคักแดดเนี่ยครับ อุ้ยครับเล่นจนเกือบบูดบ้าโตอ่อนเบือดเบือดครับ อ่อนแห้ง ครับแต่ละกอนี่ครับบ่พลาดครับมื้อนี้แต่ว่าอันแดดไหล <laughs> เอ้ยครับบ่าวกะทิหาอะไรกันนะครับ อ่อนแห้งครับน้ำก็ใกล้ที่เบิดแล้วมา กินจนใกล้ที่เบิดแล้วครับ มาแดดช่วงนี้ ทุกมือนี่แดดบางอย่างคักครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวก็ยอมอยู่ แดดเผาคนตายบ่ แดดเป็นกระเดกกระเดีย ไป ครับถือว่าใครอยู่ คันคักคอนแน่ครับ ครับ ในพี่ก็นี้ ครับ ครับ ครับผม ครับอืม ก่อนนี้บ่ธรรมดาครับพี่น้อง ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวโตครับพี่น้องประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับ ครับก็ถือว่า ถือว่าหมานแห้งครับเขากอได้กับบ่พลาดครับพี่น้องมื้อนี้ พลาดครับพิจารณาเบิดก่อนครับคันน้ำบ่เบิดก่อนเบาย่านหาต่ออยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็ฮ้อนแห้งครับเล่นจนเกือบบุญฮ้อนแวบแบบครับบ่าวที่ได้กลับแล้วครับครับพี่น้องบ่าว นี่ครับถือว่าหมานในและเติบอยู่ครับมื้อนี้ ครับเขากอได้ก็พลาดครับพี่น้องอ่อนซ้อนครับมีแต่แหนงอวบ บุญครับแต่แต่แหนงหลุ่นนี่หลาย ครับบ่าวขอบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่ครับเอ่ยอ้ายซ่ายิ่งทุกคู่ทุกคนครับที่เขาว่าเบิ่งมาแย่งครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับบ่ว่าที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับที่ยังให้กำลังแรงอึกแรงใจครับบ่าวโตเสมอมาครับ ครับฝากไว้แน่กันแล้วกันครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ ไอดินห้อยดินอีสานครับบ่าวบอยแดนทินอีสานครับสาวเมกอีสานผ้าลอครับฝากให้อีพอยแม่ไอ้อ้ายซ่ายิ่งสุขทุกคน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้บ่าวมีแฮงในเฮ็ดคลิปได้มีแห้งสู่ต่อไปมีแห้งหาวิถีชีวิตบ้านๆสู่อีพ่อแม่สู่ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนพ่อได้เบิ่งครับขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ